แม่งบาดนี่
ลืมเอาแว่นกันแดดมาอยู่ในรถ
จะเอาไหม
ใส่แว่นกันแดด
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ FC ทั้งหลาย มื้อนี้มาบุกฟาร์ม มาบุกฟาร์มแม่เลี้ยง บุกฟาร์มแม่เลี้ยงมาเก็บผักหม ผักหมนอร์เวย์เด้อค่ะ เป็นหน้าตาเป็นไดสิพาไปเบิ่งเนาะ อัน เราแม่เลี้ยงเราปลูกบักอึ ปลูกฟักทองจะมีแต่ผักหมนะคะ อันนี้บ้านเราพุ้นนะ โอ้ย ร่มรื่นคัก เราอยู่ไอ้ฟาร์ม นี่ล่ะ ท่งนานอร์เวย์สิเป็นสิพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เขาเขียวเขียวเขียวนั่นเขาเด้นั่น เขาที่เขาไปเฮ็ดขนมปัง เป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้ละไป อันนี้คือผักหมที่เราหว่าน เราปลูกบักอือ เราบอกว่าเราปลูกบักอืออยู่ไสล่ะบักอือเรา ฟักทองอ่ะ ฟักทองแม่เลี้ยงอยู่ไส เอา เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แม่เลี้ยงบอกว่า มาเก็บฟักทองช่วยหน่อยว่าซั่น แต่มันมีปลูกฟักทองแต่ได้ผักหม นี่คือผักหมพี่น้องออกดอกไปแล้ว เดี๋ยวเราสิหาเก็บเอาแต่ต้นที่มันบ่ทันออกดอก เอามาทำแม่พนักงานเก็บ เราสิเก็บเอาต้นที่มันบ่ทันออกดอก ประมาณนี้ อ่อนๆ อวบๆ นะคะ คุณน่ะแม่นเบิด เอาปาดสมาหลายแท้ แล้วบอกให้มันหลกหญ้าซอยอยู่ ใส่ละต้นบักอือเจ้าแม่ คุณแม่เลี้ยง
เขาให้หลกหรือเขาให้เด็ด
โอ้ย ตายตายตาย บักอือกับน้อยๆ อยู่ ผักโขมมันบังบักอือแล้วเบิดแล้ว แบบนี้เอาพิจุ แบบนี้บ่ต้องอันนั้นเลย
โอ้ ก็เลยเตี๋ย
เอาเกี่ยวมาเกี่ยวโลด
ผักโขมเบิดเลยบ่เนี่ย
แม่น นี่เด้อ
เขาเด็ดหรือเขาถอน
เอาจริงๆ เราก็สิอยากให้ถอนล่ะ เขาสิถอนไปหยังล่ะ ถึงหาก เราให้มาถอนซอยอ่ะ โอ้ย คุณแม่เลี้ยงเอ้ย เฮ็ดแต่งานหลายเนาะ
เด็ดเลยเนาะ
เบิ่งในเปียงพุ้นน่ะ เก็บเอาแต่ยอดมันนี่แล้ว มันกำลังสิเป็นดอกแล้ว มันสิแก่แล้วเด้นี่
ระวังยามเอาต้นบักอือเขาเด้อ
โอ้ย ต้นบักอือก็จนใหญ่บ่ได้เนาะ เราไปใส่ล่ะ ก็เก็บของ โอ้ย ตายตาย มันงามแท้ มันกำลังสิเป็นดอกแล้ว
ถอนให้เราสักหน่อย
เนี่ย โอ้
ออกค่ะที่เนี่ยมันถอนบ่ขึ้น
โอ้ย โอ้ย ต้นบักอือแล้วหัวกะซ้ำนี่หนึ่งแม่นะเบิ่ง โอ้ย
มองบ่เห็นต้นบักอือ
จังได๋สิเห็นต้นบักอือนี่ ตายแล้วเข็มพรบ่เห็นดอกเด้อค่ะเก็บเอา
อันนี้มันคือผักขมบ้านเฮาแม่นบ่เนี่ย
บัวผักหมหน่อย คล้ายๆกันนั่นแหละ ผักหมฝรั่งเป็นสีเด้อพี่น้องผักหมนอร์เวย์ นี่
ว่าเฮาเอาไปลวกแจ่วป่นแม่นบ่
แซ่บคือหยังตัว
ที่เคยกินยังไม่เข็มแบบนี้
โอ้ย นี่ถ้าเป็นดอกมันสิดอกแบบซี่ ถ้าเป็นดอกนี่มันสิหยามันสิแหงลูกพี่ พี่สูเก็บเอาอันที่บ่มีดอกเด้อ
ที่เอาบ่มีดอกเด้
เอออันมีดอกมันแก่ โอ้ยแต่มัน แม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ ป๊าดที่ใส่ละแม่เลี้ยง <laughs> ตายแล้ว โอ้ยลุงสิเขาบ่ต้องไปเก็บผักหยังยากเลยยาย
เอานี่ไปเขาฟิตไว้แล้วเด้
มันนี่เก็บหลายๆเด้อเฮา โอ้ เราบอกว่ามันแสบ
เดี๋ยว
แสบคือหยังนี่สั่นหนูก็มักอยู่แต่เราของบ่กินปานนั้นเด้เป็นคนบ่มักผักไหม ยายเกดไหม
ผมเด็ดออกจากต้นมะอื้อแล้วให้มันกัน ต้นมะอื้อน่ะ
เห็นบ่
เห็น
ลกออกโอ้ยแบบนี้ต้องหาหมูมาลงแขกลกหญ้าแล้วนี่ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดู
มีห้อยเขาเด็ดยอดอวบๆไป หลาย
โอ้ หลายคักหลายเนี่ย พุ่นน่ะ อวบคัก เขาเรียกเอาแตะดอกใหญ่ๆยอดใหญ่ๆเด้อพี่น้อง บ่ต้องยับไปใส่เลยนั่งเด็ดเอารถ โอ้ผู้ใดล่ะมาหาเด็ดยอดอวบๆนี่จากยายเข็มนี่แหม
ถอน
โอ้เงึดเด้
จริงมันก็คือผักขมบ้านเฮาเลยล่ะ
ก็ผักขมคักๆนี่แหล้ว
เออ อันที่อวบๆมันเขาเด็ดไปเบิดเลย
เขาย่างหาเด็ดเอายาย
โอเคพี่ถอนต้นหญ้าให้มันพร้อม
ทางไหน
ไหน
พูดอ่ะ
พี่ทก
ยางน้ำทางไปบ่
อืม
โอเค โอเค ตามไปตามไปเอาเลย
พี่น้องพี่น้อง พอทกมาพ่อต้นบักอื้อน้อยน้อย ดึงขึ้นมาพ่อน้อยๆยืดตาสงสาร เดี๋ยวถอนอยู่แล้วถอนใกล้ๆต้น ใกล้ๆต้นแบบนี้ เห็นแล้ว
พี่สัวมาพี่ ถ้าพี่พันได้แกอุ้ยงามคักเพีย
ตายแล้วจะไปเหยียบต้นของเขาอีก โอ้โหนี่แล้วยอดแบบตัวบัวอ่ะ
โอ๊ย อันนี้ปลาอันนั้นแล้วตัวนี้โอ้พี่ปลาอันนี้บ่ค่อยได้แก ปลาไอ้
รับ
ปลามันฝรั่งแล้วนี่ นี่มันฝรั่งแล้วเห็นบ่นี่ มันฝรั่ง
โอ้
เนี่ยบ่ทันได้แก่กำลังพอดีเลย อันต้นน้อยๆมันก็อ่อนเด้ล่ะ
อืม
อ่อนคือกัน ว่ามึงนี่ลกง่ายอยู่ โอ้ยยายเกียรติเจ้าจั่งใดว่าเจ้าสิเอาทัน เลิกงานมาเจ้าต้องมานั่ง
อืม
ลบ ลบออกจากมันฝรั่ง
อืม
ว้า ตรงนี้แล้วพี่น้อง สวยๆสวยๆ โอ้ งามหลายก็หลายหลายก็บ่จักคำเก็บเลยนะ <laughs> ไปเบิ่งตัวนี้ดู พี่น้องเอ้ยอวบคักอวบแน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเสียง เออไอ้อ้อยมันหวานสิมาเจอเฮาอยู่นี่ตัวใหญ่ ฮะ เอ้าก็เมื่อวานนี่เด้ แม่นตอนที่มันยืนเว้ากับเจ้าอยู่เฮียน
ถามก็อยู่ที่ไหน
เจ้าถามเพราะว่าข่อย ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย ลืมมันตัวนี้
มันสิลืมเฮาแล้วแหละบัดเนี้ย
มันเลิกงานไปบุแล้ว
มันน่ะลืมเฮาแท้ๆไอ้อ้อยนะคันว่าเตือนนะ
มันเหตุงานลืมมือลืมเว้นมัน ปาด
ถอนให้มันถอนหญ้าถอนให้มันพอ
ปาดที่หนุ่มแท้คืออ่อนแท้นี่แม่ เนี่ยกำลังพอดีเลยเห็นบ่นี่ โอ้ยแดดก็แดดดีค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ ป้าผักหมพี่น้องเอ้ยมาเก็บซอยก่อนเนี่ย ผักหม ผักหมนะคะพุ่นน่ะ งามค่ะงามแน่ ตายตาย หังถอนมันแหงขึ้นมาใหม่อีก
อืม
ฮอดบ่แก่แถวนี้ ห้อยแล้วถอนไว้ โอ้ยอยากมาลุกซอยได้วะ จะได้ต้นนั้นบักอื้อไหม
อันนี้กบมันเบิดมันบ่เลยบ่ใหญ่
มันงำมันแล้ว มาเด้อเก็บบักขมพี่น้อง เก็บไปหลายๆยาย เพราะว่าอีหยังวะติผักมันแพง
เขากินผักเก่งเขาต้องมา
เขากินผักเก่งผักแพงกว่าเนื้ออีกนะ โอ้ยตายตายตาย โอ้ยในอ้อยมาเก็บซอยยาย พ่อใหญ่เราคือสิเงินเฮาเนาะ สู้กินหยังบ่กินพักกันกินหญ้า
คือเป็นปี ที่ใส่ที่ว่าที่มาเยอะไม่มาเลยที่ กับเขา มันมีย้ายแล้วที่แต่ไม่ได้ผู้ใดมาหัวเมียเขาก็กินยาใช่ไหม กินผักลาวเอาลาวเอา
ผักขมนะคะผักขมนอร์เวย์เด้อพี่น้อง คุณน่ะ ลกหญ้าออกจากอันนี้ให้เราก่อน มันฝรั่ง ขึ้นก็บ่ได้พุ่นน่ะ นี่มันฝรั่งต้นน้อยๆ หญ้าหลายโพด มันหญ้าดอกผักขม แต่ว่ามาจังใดบ่ติว่า เริ่มที่เป็นดอกแล้ว โอ้ยทางพี่แห่งคักเลยเบิ่งนี่
เลิกงานยัง เออไอ้เข็มบอกว่าไอ้จะมาเจอที่บ้านเก็บผักขม เออ
มาช่วยเลย
เก็บเนี่ยก็บอกคุณบอกได้เลยให้มานี่
มาช่วยเลย
มาช่วยหน่อย
เยอะ
กลับบ้านไป ถ้าพี่เก็บก็กลับบ้านเหมือนกันถ้าเก็บมา บอกไม่กิน กลับไปพักเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคจ้าจ้า
ถึงบ้านแล้วบ่
มันเมื่อย
อ๋อ งานเยอะ ถ่ายอยู่หั่นล่ะ จะสิไปเฮ็ดให้กินดอก บอกมันเอาปลาออกติ เฮาสิได้เอามาต้มป่น
คือดีบ่ล่ะ มันคือ
บ่ แค่ให้มันเอาออกจาก